บทเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เรื่องอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น โดยมาสเตอร์สานิต แสงสัง พบกันอีกครั้งนะครับ เกี่ยวกับไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ เรามาเรียนกันเลยนะครับ ชิ้นส่วนตัวที่ 1 ไดโอด เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านทางเดียว ทำจากสารกึ่งตัวนำ2ชนิด คือชนิด P และชนิด N ประกอบด้วยขั้ว2ขั้ว คือขั้วบวกซึ่งต่อกับสารกึ่งตัวนำชนิด P และขั้วลบซึ่งต่อกับสารกึ่งตัวนำชนิด N ไดโอดแบ่งได้เป็น2อย่าง ไดโอดธรรมดา ทำหน้าที่เป็นตัวควบคุมให้กระแสไฟฟ้าไหลไปในทางเดียว ไดโอดเปล่งแสง เป็นไดโอดที่สามารถเปล่งแสงออกมาเมื่อได้รับกระแสไฟฟ้า ไดโอดเปล่งแสง สังเกตนะครับ เราอาจเรียกว่า LED ดูจากรูป มีหลายชนิดนะครับ สัญลักษณ์ไดโอด ดูจากรูปนะครับ ต่อเลยครับ ชิ้นที่2 คาปาซิเตอร์ ตัวเก็บประจุ และความจุไฟฟ้า ในการเก็บประจุเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ มีการใช้ ตัวนำทำหน้าที่เก็บประจุเรียกว่า ตัวเก็บประจุคาปาซิเตอร์ ซึ่งได้รับการออกแบบให้มีรูปร่าง ต่างๆดังตัวอย่าง ข้างล่างนะครับ สัญลักษณ์ เป็นรูปขีดยาว2ขีด ขนานกัน ดังรูปนะครับ ต่อเลยครับ ชิ้นที่ 3 ทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์ มีการใช้งาน ทำหน้าที่ขยายสัญญาณ ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ ทำหน้าที่เป็นหน่วยความจำ ทรานซิสเตอร์เป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำที่มีบทบาทมาก มีขาใช้งาน3ขา ซึ่งจะต้องให้ขาใดขาหนึ่งเป็นขาร่วม และ ให้ขาหนึ่งเป็นขา input อีกขาหนึ่งเป็นขา output ทรานซิสเตอร์มี2แบบ ตามดูต่อนะครับ PNP NPN สังเกตนะครับ ขาทรานซิสเตอร์ จะมี3ขา ขาแรก เรียกว่า collector ขาที่2เรียกว่า emitter ขาที่3ขา base ทั้ง2ชนิด PNP และ NPN จะประกอบด้วยขา3ขา การใช้งาน คนละอย่างนะครับ แต่ทำหน้าที่เดียวกัน โดยปกติ เราจะนิยมใช้ขา ทรานซิสเตอร์ ชนิด NPN สังเกต การเดินทางของกระแส ดูรูปบนนะครับ ลูกศร E emitter กระแสวิ่งเข้าใน ตัว ทรานซิสเตอร์ นะครับ กระแสไปที่ C collector กระแสไปที่ B base อีกแบบ สังเกตครับ กระแสออกมาที่ emitter กระแสมาจาก collector มาจาก base จะเห็นว่า 2 แบบ แบบแรก แบบ PNP แบบที่2แบบ NPN นะครับ อาจจะดูยุ่งยากในการ เดิน วงจร สังเกตสัญลักษณ์ให้ดีนะครับ ลูกศร เข้า เรียกว่าชนิด PNP ลูกศรออกเรียกว่าชนิด NPN ต่อนะครับ ชิ้นที่ 4 Resistor หรือตัวต้านทาน เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการต้านทานการไหลของกระแสไฟฟ้า นิยมนำมาประกอบในวงจรไฟฟ้า ชนิดของตัวต้านทาน ตัวต้านทานที่มีค่าคงที่ ตัวต้านทานที่ปรับค่าได้ ตัวต้านทานปรับค่าได้ ปรับโดยผู้ปรับหรือ ปรับค่าตามความเข้มของแสงสว่าง หรือ อุณหภูมิ ดูสัญลักษณ์นะครับ ตัวต้านทาน มี3แบบนะครับ ตัวต้านทาน ที่มีค่าคงที่ R1 R2 ตัวต้านทาน ปรับค่าได้ ลูกศร ตัดผ่านนะครับ ส่วน ตัวต้านทาน ไวแสงหรือ ตัวต้านทานที่ปรับค่าได้ตามแสงสว่าง จะเห็นว่ามีลูกศรคู่ วิ่งเข้ามา สัญลักษณ์มีความแตกต่างกันนะครับ ตัวต้านทาน ไวต่อแสง เรียกอีกอย่างว่า Light Dependent Resistor หรือ LDR นะครับ ต่อเลยครับ ตัวต้านทานที่มีค่าคงที่ ดูตัวอย่างนะครับ ตัวต้านทาน มีแถบสีอยู่ด้วยกัน แถบสีที่1สีแดงแถบสีที่2สีม่วง แถบสีที่3สีน้ำตาล แถบสีที่4สีเงิน แถบสี ที่1ตัวเลขที่1แถบสีที่2ตัวเลขที่2แถบสีที่3ตัวคูณ แถบสีที่4เปอร์เซ็นต์ความผิดพลาด ดูตามนะครับ จาก รูปด้านขวามือ 0 ถึง 9 ระบุสีสีดำสีน้ำตาลสีแดงสีส้มสีเหลือง สีเขียวสีน้ำเงินสีม่วงสีเทาสีขาวสีทองสีเงิน เรียงลำดับ ตัวเลขระบุสีนะครับแถบสีที่1 2สีแดงแถบสีที่2 7สีม่วง แถบสีที่3เป็นสีน้ำตาล ตัวคูณ10แถบสีที่4สีเงิน ความคลาดเคลื่อน 10% อ่านค่าตัวต้านทานได้2 7คือ27คูณ10กำลัง1หรือ10ความคลาดเคลื่อนบวกลบ 10% เท่ากับ270บวกลบ 10% ต่อเลยนะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างการคำนวณความต้านทาน ที่มีค่าคงที่ ดูจากรูปนะครับ วิธีทำระบุสี นะครับเขียวน้ำเงินน้ำตาล ได้ แถบสีที่1 5แถบสีที่2 6แถบสีที่3ตัวคูณ10เท่ากับ560โอห์ม ค่าความคลาดเคลื่อน สีทอง บวกลบ 5% ค่าความคลาดเคลื่อน 5% เท่ากับ28 560หาร5จะได้ ค่าบวก588ค่าลบ532นั่นเป็นคำตอบค่าความต้านทานจะอยู่ระหว่าง532ถึง588โอห์ม ลองคิด แล้วลองทำ แบบฝึกหัดนะครับ ต่อเลยครับ สรุป สัญลักษณ์และหน้าที่ ของ ชิ้นส่วน อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ตัวต้านทาน resistor LED LDR ทรานซิสเตอร์ คาปาซิเตอร์ ไดโอด ดูเลยนะครับ LED ก็คือไดโอดเปล่งแสง LDR ก็คือความต้านทานนั่นเอง นะครับ ต่อเลยครับ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดตอนที่1มี5ข้อ ตอนที่2มี3ข้อ มีคำตอบอยู่ในเนื้อหาตอนต้น ถ้าอ่านดีๆหรือดูจากตัวอย่าง ลองทำดูครับ จบแล้วครับ สวัสดี